มันหลายอยู่แต่ว่าเราเป็นนี่หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวว่างเลย
สวัสดีครับผม SOM CHANNEL ครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเล่นนำพญรุ่นอิสานบ้านดงน้อยครับ มาเบิ่งเบื้องหลังเพิ่นถ่ายทำ ของอิสานบ้านดงน้อยครับผมไปตามไปเบิ่งครับเพิ่นครับผม มาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำของอิสานบ้านดงน้อยครับ นี่พญรุ่นอิสานบ้านดงน้อยครับ
มาเด้อมาเด้อ FC สุหองทุกท่านนะครับ
โอ
ครั้บ ค่าสองอย่างครับ
นี่พี่น้องเพิ่นกำลัง
กินกับ
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกันครับ
สองไฟ
ข้าวน้ำปลา
เนียน วันนี้ต้มปลา
นี่ครับเพิ่นเฮ็ดเบื้องหลัง
เบื้องหลังการถ่ายทำของ
ก็จะได้แต่ละคลิปแต่ละคลิปครับพี่น้องเอ้ยผมมาเบิ่งยืนเบิ่งหัน
ปีละเทียเลยนะตัวจะวางนี่แล้วนี่ เนาะภารกิจ
นี่ครับเป็นได้เมนูครับต้มปลาคอใหญ่ครับ
ต้มปลา ปลาคอใหญ่
นี่ครับนี่ก็สาวปุ๋ยจูพักครับนี่ก็พ่อใหญ่รุ่นอีสานน้อยครับนี่ก็แม่ตู้นะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้ก็นางเอกช่องผู้นึงครับแม่สำครับ
จ้าแม่น้องไผ่จ้าโอ้ยก็พอใจมองนี่ล่ะ
นี่แหละค่อยมาฟังนี่แล้วนี่
นางเอกช่องผู้นึงครับ
ไป อีกนี่เด้อเตี้ย
เป็นนางเอกเสียงดังก็บ่
นี่ครับ นี่เบื้องหลังการทำงานเพิ่นครับ
เอามีเรื่องจะน้อยกันน่ะ
นี่ก็แม่จี๊ดอีกคนหนึ่งครับ
สวัสดีจ้าแม่
ไป
ทีมงานแม่น้องไผ่ครับ
น้องไฟจ้า
นั่งกันเป็นนางเอก
นั่งอีกช่องเบ้าแย่ดู
กับพ่อใหญ่เสี่ยงอันนั้นก็แม่น้องครับนั่นแม่น้อง
แม่น้อง นางเอกสองช่องนางเอกช่องอันบ้าวสม
ครับผม
Channel ดอก
นี่นางเอกเพิ่นก็นางเอกคนหนึ่งครับนางเอกสาวหน่อยกาแฟครับ
เอาเรียบร้อยแล้วครับนี่วันนี้มีต้มปลาคอใหญ่ใส่หมูแดงโอ้ความคักอยู่เด้
ครับ เบิ่งหลังเพิ่นครับ
เกี๊ยวแล้วก็ ซุปหมูมี่ครับ ตำหุงขาดบ่ได้เมนูประจำช่องอันถ้าพูดกับเป็น
คนแสบอยู่เด้
ของกฐินหน่อยเพิ่นฝากมาไม่ผู้หญาทีมงานอยู่ที่กิน ผักสองส่วนขั้วของ แม่น้องวันศิลป์มาเด้อ FC สุหมองสุมาแล้วครับแซ่บๆนำกันช่วงบ่ายๆ แดดลมลมตกมาว่าจะบอกอยู่เลยงานนี้ บ้า
นี่นะครับพี่น้องจะได้เบื้องหลังครับตอน ก็จะได้แต่ละคลิปหนึ่งห่วย มันคักเตือบอยู่เด่น
หาเนี่ยแกงแก้ว
เอาส่วน
เบื้องหลังเพิ่นครับ
กำลังตั้งกล้อง
กำลังตั้งกล้อง เบื้อง ช่วงกำลังหลังจากเฮ็ดอาหารแล้วครับเพิ่นก็กินกัน
กินท่า
กินถ่า นี่นะครับเป็นจังซี่นะครับเบื้องหลังเพิ่น ซุ่มตั้งกล้องก็ตั้งไปซุ่มกินก็กินไป
กล้องเก่าแบบเสียงยัด
รุ่นสด แซ่บบ่พ่อใหญ่รุ่น เฮ้ยขากันเนาะปลาคอตัวใหญ่เนาะ
ฝีมืออีหลี แซ่บแซ่บแซ่บเอาไปนี่
ครับ